บัดน,นี้วันที่20ธันวาคมพศ25 6 7, 7ันเป็นวันที่29ที่ข้าพเจ้านายนัทพงศ์พิทมเมืองขอถวายเสียงสวดสาธยาพระสูตรพระปฏิปักมณ์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธร,รมมบูชาสังฆบูชาและอจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาคาัคราภิญชนะในบทสดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทิญ สโสชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเรสุอัตราคัจฉันตุเทวตาจาัํพมังมุนีราชศัก์สุนันตุสักขะโมคตังสักเคาเมจารูปเปคิริสิขาราเตจันตะดิเควิมาเนทีเปรเตจักาเมจารุวนะาคาหะเนเคหวะวัตถุพิเขเตปุม,มาจายันตุเทวาชารสารวิสเมยักขะ ขันทภะนาคาปิดทันตา,าสันติเกยังมุนิวะระวจะัจนังสาะวะภาวเมสุนันตูธรรมะสวนรกาโลอัยยะพันตาธรรมะสวนรกาโลอัยยะพันตาธรรมะสวนรกาโลอัยยะพันตา โมสวนน,นมัสการพระบรมเจ้าน,นโมตัสสะพระวัตโตอะระหะโตสัมมาสัม,มพุทธัสสะนโมตัสสะพระวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะพระวัตโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโมส่วนตายสารณัง <c oughs> ตายสารณัคมพุทธังสารนังคัจฉานิธรรมังสารนังคัจฉานิสังฆังสารนังคัจฉานิ ทูติยามปีพุทธังสารนังขจามิทูติยามปีธรรมังสารนังขจามิทูติยามปีสังฆังสารนังขจามิตัติยามปีพุทธังสารนังขจามิตัดิยามปีธรรมังสารนังขจามิตัดิยามปีสังฆังสารนังขจามิบสุสัจจคิริยาคาถานาติเมสารนังอัญัง ภุตโทเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญญังธรรมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทานาทิเมสารนังอัญญังสำโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมหุตุสัพพทาโอสซดมหาสมัยูตรเอวอมเมสุปังเอกังสัมมยังพควาสักเกสุ วิหารติกะปิราวัธุสมงมหาวเนมหาตาพิขุสังเเคนาสัตททถินปัญจมตเตหิพิขุสเตหิสัตเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจาโลากตา,าตูหิเทวตาเยบุยเยนาสันนิปติตาหุติพัพวันตังทัสนายะพิขุสังคัญจา <c oughs> อาตคโหจะตนนางสุทาวาสกายิกานางเทวานางเอตมโหสิอยังโผลพควาสักเพโสวิหาราติกะพีลาวตุสมิมหาวเนมหาตาพิถูสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสัเทหิสัพเพเหวะอรหันเ,หาาหเหหาาตหิทัสสหิจะโลกาตาตูหิเทวตาเยตุเยนะสันนิปติตาโหติพัควันตังทัสนายะภิกขุสังคันจะ ยาน,นูนะมนยัมติเยนะภะควาเตนุปะสังกะมมย,ยามะอุปะสังกะนิตาวาภะควะโตาสันติเกปันเจกะคาถาภา,าสัยยามาติมอัฏโคตาเทวตาสัยยถาปินามะทะลาวาปุริโสสัมมัน ชิตังวาพาหังปัสสาวะย,ยะปัสสาวิตังวาพาหังสัมมิชัย,ยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตารหิตาภควาโตปุระโตาปาสุระหังสุตะโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตาวาเอกามันตังอัทังสุเอกามันตังทิตโคเอกาเทวตาภควาโตสันติเจอิมังคาทังอภัสสิมหาสัมโยปวะนัสมิน เทวกายาสมาคาตาอาภะตัมห์อิมังธมะสัมยังภกิตาเยวอปะราชิตะสังคันติะอะทะโคอปาราเทวตาภะวัโตสันติเกอิมังฆาทังอะภาสสิกะพิทโวสมาธหังสุจิตตังอัตนโนอุชุกะมะกังสุสาระีวะเนตานิคะเนตวาอินธิยานิรักขันติ ปันทิตาติอ,อ,อาตโคอภปารเทว,วตาภควโตสันพิเกอิมังคาสังอาภสสิเชตาวาคีลังเชตาวาปบริคังอินทคีลังโอหัาจัมะเมชาเปจารันติสุทาวิมลาจาักคขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ มัทคอัอปะปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกติพุทธังสรนังคาปาเสนาเตคมิสันติอปายภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวายังปาร,ริภูเรสันติติมัทคโระภควาปิขูอามันเตสิเยตุเยนะพิกเวทะสะสุโมกาทาตูสูเทวตาสันนิปฏิตาหติปชาสะตัง พัสนายก <c oughs> ภิกขูสังคันตะเยปิเตภิกเวอนเนีสงอติตามัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธาเยสัมปีตพัะวันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสัานนิปติภาเนียทสงสสยะภาปีไมยังเอตารหิยเยปิเตภิกขเวภวิสัตติธธอนาอาลคตามัทฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธา เตสัมปีพระพวันตานังเอตะปรมาเยวะเทวตาสัญนิปติตาภวิสันต์ศสยยะถาปีไมหังเอตาราหิอาจิกิสามิพิทเวเทวกายานังนามานิจิตายิสามิพิทเวเทวกายานังนามานิเอสสามิพิทเวเทวกายานังนามานิสุนารถาธุตังมะนสิกโรอธาสตาสิสามีติเอวัม พันเตติโผเตติโผพัควาตอปจัโสสูงพัควาเอตทะทวจะสีโลกามนุกัสสามิยัตภุม,มาตัสสิตาเยสิตาทิริพภะวังปะหิตาสมมาหิตาโหถุสีหาวะันลีนาโลมะังสาทิสัมพุนโน โอทาตามะนาสาสุทธาวิปัสสนะมะนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตาวาวะเนกาติปะวัตเวอตโตอามันตยิสัสาสาวเกสาสนเนระเตเทวกายาพิกันตาเตวิชานถาถิตโวเตจารตตปมกรงสุตวาพุทธาศสาสนาเตสัมปาตุระหูยานังอมนุสสนะทัศนังอเปเกต สัพตมัททคุงสหัสังอาภาสัตตริงสตังเอเกสหัสานางอามนุสย์สัณมัททสูงอเปเกนันตามัททคุงทิสาสัพพาภูตาอาหงอัญจาัพังอภิญญายะวะวะคคิตวาณักธุมาตโตอามันตยิสัพส,ส,สาสวาวเกสานีระเตเทวกายาทิกันตาเตวิชนาภาทิโว เยโวหังกิตายิสานิกิราหิอุปภพโสสตัสสหัสสายวะยักขาภุมมากาติละวัตวาอิทิมันโตสุติมันโตว,นวันวันโตยัสสีนอมอธมานาอภิกรรมติโูนังสัมมิงวะนัง ชาส,สหัสสายมาวตายาขานานะตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยัสสินโมธมานาอิกามูวิตภูนังสัพพกเองวนังสาตาคิราติสหัสสายญาขานานะตะวันนิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยัสสินโมธมานาอิกามูวิตภูนังสัพพกเองวนัง อิเจเตโสลัสสันหัสายะขานานตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทมานาอธิกามงคิภูนังสัมมิติงวนังเนสามิตาปัญจสตายะขานานตาวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสติโนโมทมานาอธิกามงคิภูนังสัมมิติงวนังภูมิโรราชคหิโกเวปุลัสสนิเวสนางพิโยนะ พิญโยนางสตะสัหสังยักขานางป่ยิรุปาปสะติภูมพิโรราชคาัาหิโกโสวรคาสมิติงวานางังปุริมันจ่าที่สังราชาทตาระรโทภาษาส,าสติคันทพ,พานังอาทิปติมหาราชายสศิโสตตาติสาัสสะทหะวอินทมานามหัพราอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตยสสิโนมอทะมานาอิตตโมงติโกนางสมิติงวานางัง พักคีงานจ่าที่สังราชาวิรุณโหตป่าสาสติคุมทันทานางอาทิตปฏิมหาราชยาสศิโสปุตตาปิตัสสาสะนาโวอินทมานามหัพทนาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยศสศิโอโมทมานาอิกามุงทิปุมนังสันติวนัง ปัจจิมันจะที่สังราชาวิรูปขโผภาษาสตินาคานางอาทิตปฏิมหาราชายศศิโสอุตตติปสสพนหวอินธมานามหาพลาอินทิมันโตสุติมันโตวนวันโตยศศิโนมธมานาอภิกามมติขูนังสมิงวานังมุตาราจที่สังราชากุเวโรตปะาษาสติยคานางอาทิตปฏิมหาราชายศศิโส ปุตตาปิตัสสภะวโรอินทม,มานามหาพาลาอิทิมันโตชุติมันโตอานามันโตยะศิโนโมทม,มานาอภิกรรมองิโตรนางสงมิติงวานังปุริมาทิสังพระตารถโททักขีนเนนะวิรุณหะโกปัจฉินเนนะวิรูปัคโขปุเวโรอุตรังทิสังจตรรารเตมหาราชาสัมปันตาจตุโรทิสาทัชชนมานาอภังสุ วเนกาปิละวัทเวเตสังวายาพิโนทาสะอากูวันตักิกาสตามายากรูเตนทูเวเตทูอิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสทโฉะกินุคันทูนิคันทูจัปนาโทโอปะมันโยจัะเทวสุโตจัปมาตาริจิตาเสโนจัปคันพะโพนโรราชาฉโนสโโปรากูปันจัสิโคเจวะติมทะโรสุริยะวัชชาสา เอเฟจันเยจาราชาโนพันทพลาสหราชุพิโมธมานาภิกาโมติขูนางสมิติงวนางอาคาคูนาภัสสนาคาเวสาราสหปัจจกากัมภะลัสตาราอาภูปายาคาสหยาติภิยาบุณาตตารัทธาจัภอาูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโโสภาคาสมิติงวนาง เยนาคาราเชสหาสาหารันติพิพาธิชาปักขิพิสุทธาจักภูเวหายาสาเปวนามัชปัตาจิตราสุปันนาอิติเตสานามังอภายันตานาคาราชานะมาสิสุปันนโตเถมามกาสิพุทธสันหาหิวาจาหิอุปปะวะ ยันตานาคาสุปันนาสารณะมะกังสุทุทังชิตาโมชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาปา,าตาโดวาสะวเสเตอิทิมโตเจสสิโนกาละกันชามหาสมาอสุราธานะเวาาเทสาวเวปติภิตสุติติจัพาหาราโทณมุจีสหสตัญจาพพาลิกุตานาังสเพเวโรจนามกา สันนายิตาวาพรลิ้เนเสนงดาหุพัตธะมุปาคมงุงสม,มโยธานิพัทพันเตพิขุนังสำม,มิติงวะนังอาโจเทวาปัทวีจาเตโชวาโยตถาคมงุงวะรุนาวารุนาเทวาโสมโมจายยะัสะสาสหะ เมตากรุณากายิการาปูเทวายสัสสิโนทเสเตทสภกายาสพเถนานทวานิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนโมทมาณังอิกาโมหิคุนังสัมมิติวนังเวณทูจเทวาสนาลิจัะสัมมาจเตวะยะวา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาภูปุรักิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาภูปุรักิตานักขานิปุรักิตาวา,าคูมันทะวาลาหกาวาสูนังวาสโวเสโทสโคปาคาภุรินทโททเศเตทสภากายาสัเทนานตตะวัน,นิโนติมันโตชุติมันโตวนนวันโตยสสิโนโมทมานาอภิการมุติภูนังสัมพิทิวานัง อาชาคูสหภูเทวาชาลมาคีสิขาริวะอาริธตา,าจาโรชาจะปปุม,มาบุพะนิพาสีโนวัรุนาสหาธรรมาจะอัปตุตาจัปเมชากาสุลยะรุจิราอา,อาคูอาคูวาสาวาเนสีโนทเสติทศทากายาสัพเพน,นานัตวานิโนอิทิมันโตชุติปันโตวนาวันโตยสัสสีโนมธมานาติกามุติภูนังสันติพิงหัวนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมากิทาปทุทศิกาอาคูอาภูมโนปทุทปัทโศิกาอาคูหาทยโยเทวาเยจารโฮหิตาวาสินโนมาราคามหาปาบาาคาอาคูเทวายสสิโนทเสตทสปากายาสเจนานัตตะวนันิโนอ,อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโนโอมทมานาอิกาโมติโูนางสันติงวานัง สุกาการุมมหาอารุณอาภูเวคนะนัสสาสหะโอทับตัคไหยะหาปามโมคขาอาภูเทวาวิจักขนาสภามัตตาหาราชานิสกาจะยสสินโนัณนยังอาภาปชุนนโยทิสาอภิวัสติทัเสเตทัสภกายาสเทนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตอนะวันโตยัสสินโน,าานโมธม,มานาอภิกรรมภิกขุนังสมิงวะนัง เทมิยาต ama, ุสิตายามากัตตะกาจะยัสัสิโนสัมพิตตาการามาเสถษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานาติโนอาคูอัตถาคูปารานิมิตาเสสเตทัศนายาสัพเพนานัสวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสัสิโนมธมานาอภิกาโมภิกขูนังสันนิติงวะนังสัทเทเต เทวะนิกายาสัพเพนานะตวันิโนนามันวะเยนะอาคัดฉงนาคันฉงเยจันเยสันธิสาสหอวุธธาชาติมักขีรังโอคาตินนะมะนาสวังทักเขโมคาตารังนาคังจันทังวะสิตาติตังสุพัมมาปัตมัตโตจาาปุตตาอิทิอิทิมะโตสหสันนังกุม,มาโรติโสจาาโสปาคาสมิทิวา่านัง สหัสสะพรม,มโลกานังมหาพพรรม,มายิติทติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสพระเศรษฐาอิสราอาคูปันปัจเจกะวาสวัติโนเตสันจัมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจจัตต เอธิคันเตสินเทเทเวสัพพะเกมาราเสนาอธิกามีัสสาการนหัสามันทิยังเอถาคานหัสถาพันธทถาราเคนาันธะมุตมัตถุโวสมันตาปะริวาเรถามาโวมุดจิตมุจิตถะโกจินังอิติตถามหาเสนกานนาหเสนาอเปสยีปานินาจัลมาหัจจะ สารังกะตะวานะเฮระวังยะถาปาวุสโกเมโศฐานะยังโตสวิชุโกสัททาสโสปัจจุทาวติสังขุโตอัสสังวเสตันจะสัพพังอพิญญายะวะวะคัคตวานะสัคคูมาตะโตอามันตยาาิยิสัทถาสาวะเกสาสเนระเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานถาถภิกขวโ เตจะอาตัปปามกะรุงสุตวาพุทธะสาสนางวีตะราเคหิปกาโมุงเนสังโลมปิิชยุงสัพเทวิชิมิชิตะสังคามาพยาตีกายสสิโนโมทันติสหะปุเปหิสาวกาเตชะเนสุราติบมสวสธรรมจับปะวัฒนาสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังพัควาภารานสิยังวิหารติสิปตะเนมิฆะทายตัตตะโผพัควาปัญจวัคคียพิกูอามันเตสิทเวทเวเมพิขเวอันตาปัปพาชิตเณณเสวิตัพพายโยจายังกาเมสุกามะสุขานิกาโนกานุโยโคหิโนขโมโภสุชนิโกอนาริโยอนัตต สันหิโตโยจายังอัตตาหิละมะฐานิโยโคทุกโออนาริยโยอนัตตสันหิตโตเอเตเตวิวเวอิโออันเตอนุปปัคขมะมัชฌิมาปฏิปฏาทาตัฏฐาคะเันนอภิสัมพุทธาจากักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานะยะสังวัตติ จตฺมาจตสตาภิกเวมัชฌีมาปฏิปทาตถาคตเณอะติสัมพุทธาจัขุกรณียานากรณีอุปสมายะอปิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวรตจิยะเมวะอริโยอัตถังทิโกมะโคไสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปรสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อัญโหสาพิคเวมัชฌีมาปฏิปทาตถาคตเณอปิสัมพุทธาจากักขุกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญาญาสัมโพธายะนิทานายะสังวัตติอิ <c oughs> ทังโคปานพิคเวทุกขังอริยสัจจังชาติปุถุคขาชราปิทุคา,ามารน,นามปิถุคังโสกัสตริเทวะทุกขะโทมานัสสุปายาสาพิทุกขาอะ ปิเยหิสัมปโยโคทุกโพปิเยหิวิปโยโคทุกโพอยำปิดชังนะละพติตัมปิดทุกขังสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขะอิทังโพปนทิพเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหามโอโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตตาตัตตาทีนันทิ่มีไสยที่ทางกามตัณหาภาวตนาวิภวตนาอิทังโพปนทิพเว ทุกข์คิโรโทอริยสัจจังโยตัาเยวะตัญหายะอสเสสะภิราคานิโรโทรจาโรโภปฏิมิสังโพมุตติอนารโยอิทังโภวันติคเวทุกขคดิรโรธัคานิมิปติตาอริยสัจจังอยางอยามเมวะอริโยอัตถังิโกมัคโคสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาก,กัมมันโตสัมมาชีโรสัมมาวายาโมสัมมาส,สติสัมมาสมาธิ ปิธานทุกขังอริยสัจจันติเมติกเวตุเตอนันตุเตสุธรรมเมสุจัรุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชฌาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณิทานทุกขังอริยสัจจังบริจัยยัมติเมติกเวตุเตอนันตุเตสุธรรมเมตสุจารุงอุทปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชฌาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปณิทานทุกขังอริยสัจจัง สังขารยนติเมหิกเวบุคเอนุสุตเตุธรรมเนสุจักภอุทปาติยานังอุทปาติปัญญาอุทปาติวิชาอุทปาติอาโลภะอุทปาติทางทุกขสมุทโยอริยสัจยานติเมหิกเวบุคเอนุสุตเตุธรรมเนสุจักภูม ปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวโโิชาอุตปาธ mies, Nike, pare, efecto, ke, and, daran, apart, mission, ิอาโลโกอุตปาธิตังโคปัญธังทุกขสัมุทโยอริยสัจจังปะหาตัปทันติเมธิคเวตุเตอานุสุเปศธรรมเมสุจักพุทปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโก อุตปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทยโยอริยสัจจังปะหีนันติเมธิตเวตุเทอนันตสุเตสุภเมสุจักขุงอุตตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตตปาติวิชชาอุตตปาติอารโกอุตตปาติทังทุกขันิโรโยอริยสัจจังติเมธิตเวตุเทอนันตสุเตสุภเมสุจักขุง อุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปนิธังทุกขานิโรโธอริยสัจสังสัจจิกาสัพพัติเมวิเคเวะุเตอนุสุตถะสุธรรมะสุจักโุนอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกอุตปาธิตังโคปนิธังทุกขานิโรโธ อริยสัจจังสัจจิกาปันติเมพิเกเวปุกเพอนันโนสเทส,เส,เสุธรรมเมสุจักโงงอุทปาทิยานางังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิาอาโรโกอุทปาทิสัขงขุปานิโรสังคุปาิมีปฏิปตา อริยสัจจันติเมพิฆเวตุเทอนุสตเตสุธรรมเนสุจักขงอุตปาทิยานังโอตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอารโกอุตปาทิตังโกปานิทังทุกขานิโรธาไม่มีปฏิปทาอริยสัจจัง้าเวตับพันติเมพิฆเวตุเทอนุสตเตสุธรรมเนสุจักขงอุตปาทิยานังโอตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอารโก อุติตังโพปณิธังทุกขารีรอทุกขามิมีปัจจักขอริยสัจจังอวิธันติเมพิฆเวปุพเทอันโนสุเทสุธรมเมสุจักขุงอุตปาธิยานังอุตปาธิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาธิอารมโกอุตปาธิยาวะกีวันจักเมพิฆเวอเมสุจักโตโสอริยสัจเจโสเอวันติปาริวัตตังภาวะ ทวทศาการังยถาภูตังยานัศสนางนสุวิสุทธังอโหสีเมวตาวาหังพิขเวสเทวเกโลกเกสมาระเกสพะมะเกสสะมนะปามนิยาปชายะสะเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธินภิสัมพุทโภตัญญาสิงยะาโตจักรเมพิขเวอเมสุจจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตัง ภาวภาษา,าการังยถาภูตังยานาทศสนังสุวิสุทธังอโหสิอถา,าหังพิกเวสเสวเกโลเกสมมาราเกสรัรพมะเกสสมณะภาณิยาประชายาสเสวมนุษายะาอนุตรังสัมมาสัมโพธีอภิสัมพุทธอปจ,จัญญาสิงยานันจันปนะเมทะสนังอุทธะปาธิอกุป,ปาเมวิมุตติยะมันตะ มันติมาชาติน,นติภาณิภูนภะวติธรรมาวจ่าพระควาอัต,ตามานาตปัญจวัคคียาภิภูภพระควาตอาสิตังอภินันทุงอิสมันอิสมินจะอิมัสมินจ,านจาะาปณะวิยะการณนัสมินพันยามาเน อายสมัมมโตกนทัญญัสส์วิราชังวีตามรารังธรรมะจกักรงุฆาพาทิยังกิจิสมุทะยัรขมังสัพพันตังนิโรธาธรรมันติปวัตติเตจพระทวตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัพพมนุสาเวสูสงเอตมัมเทวตาภารานสิยังอิสิป,ปะตะเนมิฆาทาเยอนุตรังธรรมจกกระจักต,ตังปวัตติังอปาติวัติยัง สัมเนหนาวาพราหมณีนาวาเทเวนาวามาเรนวาพรมุนาวาเทนทีวาโลกัสมินติปุมานังเทวานังสัตถังสุตภาวะจตุมหาราชิกาเทวาสัตยมนุสสาวเสงจตุมหาราชิกานังเทวานังสัตถังสุตภาวะภาวะพิงสาเทวมนุสสา ปาวาติงสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปาวาติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาวปุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานนากตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานนากตีนังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิมิตตา วสวัตีเทวาสัรธรมนุสสาเวสุปราชญนิมิตาวสวัตินางเทวสารธรรมสตวาปรมะกายิกาเทวาสัรธรมนุสสาเวสุเอตัมภวตาภาราณสิยังปิสิปตะเนนิขะเทเยนุตตะังธรรมะจังกังปวัตติปังอัปปะัติวัตยังสัมเนนวาพรามเนนวาเทเวนะวามาเรนะวาพรามุนาวาเกนะจีวาโลกะสมินติอิติณเตนะคเนนะ เตนะมุหุเตนะยาวะพามมโลกาสตโตขุขัจฉิอยันจะสสะทัสสะสะหัสสีโลกาทาตุสังกัมปีสัมปะกัมปีสัมปะเวทิอัปมาโนจะอราโรโอภาโสโลเกตาตุระโหสิอติกรัมเมวะเทวานังเทวานิพาวังอัตคภะภะวานทพานิพานิสิอัญญสิวตัภโทโหนนโยอัญญสิ วตัตโพกรทันโยติสิติหังอายะสมะโตกรทันยสะสัอัญญาโกรทันโยเปรวะนามังองโมสิติ